ก็มาทำ Majista ไง เธอจะได้ไม่ต้องกลัว อันดับแรกถ้าดูง่ายๆอ่ะคือดูราคา กับสองมันก็จะมี คิว อาร์ แล้วก็ผลิตที่อิสราเอลนะคะ อันนี้คือเป็นเป็นประเทศที่คิดค้นเนาะ Single use only นะคะ ถุงซีลอย่างเงี้ยก็บอกอะไรไม่ได้ ไม่รู้เขาไปเอาสติกเกอร์เดิมอะมาติดหรือเปล่า เธอจะกล้ายืนหยัดเพื่อตัวเองไหมล่ะ ในการแบบขอขอดันและเช็คหัวเขาอย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าราคามันถูกจนน่าสงสัยต้องเอ๊ะถ้าหารต่อช็อตแล้วไม่คุ้มและแถมไม่ได้ผลด้วย อย่างเราเนี่ยเราจะราคาประมาณหนึ่งลองเช็คดูเนาะ กับ การยิงเนี่ยเราจะยิงเจ็ดร้อยถึง พันห้าบวกบวก แต่ว่า <laughs> ใดๆมันก็อาจจะไม่การันตี เพราะว่าเขาอาจจะใช้หัวซ้ำยิงให้เธอเจ็ดร้อยถึงพันห้าก็ได้แบบแบบไม่สน อืม เพราะฉะนั้นอ่ะจะบอกเลยว่าเช็คยากมาก ขนาดเราเป็นหมอยังแบบ ต้องเช็คอย่างละเอียดอ่ะ มันถึงจะเห็นว่า เออ อันนี้คือใช้มาแล้ว สรุปว่าเช็คได้ ประมาณหนึ่ง แต่จริงๆแล้วมันเช็คยากมากๆ มันอยู่ที่จรรยาบรรณเลยอ่ะ อืม ไม่ได้แปลว่าคลินิกที่เจ้าของเป็นหมอจะปลอดภัย เออ แล้วพูดกลางๆทั่วไปเลยว่าคลินิกไหนก็มีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นก็ต้อง save ตัวเอง ดูราคา เป็นหลัก เออ ถ้ามันถูกเอ๊ะอะ อย่าไปคิดว่าของดีและถูกมีในโลก เขาต้องทำยังไงก็ได้ให้กำไรมันเท่าเดิม อืม